ที่แล้วเลย แต่ว่าตอนนี้ ก็ต้องปั้นหิมะ ตอนนี้ก็ต้องมาปั้นหิมะ ซึ่งดูดวงสิ โอ้โห มีใครเอาอันนี้มาตั้งไว้ตรงนี้ ยังเปิดไม่ได้ มีอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ตกแต่ง มีถ่านหิน จะปั้นยังไง เดี๋ยวนะทุกคน โอเคเราก็จะถ่ายภาพกันต่อเลย ถ่ายภาพ ฉันไม่ต้องการให้นายอยู่ด้วย Action จะดีไหมไม่มีเด็กน้อย เด็กน้อยคงไม่ต้องการหรอกมั้ง โอเคเราจะถ่ายรูปเลยนะ Action โอ้โหทำหน้าอย่างดี ปิด ไม่ปิด ฉันอุตส่าห์ ทำให้น่ารักน่ารักเฉยๆแบบนี้ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ดูอุตส่าห์ทำให้แบบ น่ารักน่ารักก็ดู ทำไมต้องยิ้มแบบสยองขวัญเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอาฟิล์มไปก่อนถ้าเปลี่ยนเอาไปไม่ได้ด้วย What the อยากให้ฉันกินกับข้าวด้วยเหรอน้อง ฉันตกแต่งกันนะ อันนี้ของฉัน เป็นของฉัน อันนี้ฉันไม่ให้กิน ไม่ต้องกินของนายอ่ะ ของนายก็ดูหรูนะ จานไก่งง งวง ฉันคิดถึงนายนะอ๋อนี่ไม่เกี่ยว ฉันคิดถึงนายนะ ฉันจะนั่งกินแล้วนะ โอเค ป้อนอาหารน้อง ห้าม หานมในห้องครัว ทำไมเราต้องมาป้อนอาหารด้วยเนี่ย อะไรครับเนี่ย อุตส่าห์มากิน จะต้องมาป้อน What the hell ดูเพลง เริ่มสนุกขึ้นนะครับทุกคนแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อ เปิดอันนี้ มันคือนม ช่างมันเถอะเรื่องความเราหยิบนมขึ้นมาแล้วโยนทิ้ง ไหนดูสิมีไก่อบ เฮ้ย เฮ้ยยังมีอยู่เลย เห็นแล้วคิดถึง เจ้าหุ่นยนต์ ล็อกซะด้วย ยังไม่ถึงเวลาไก่ งวงเลย โหย ยังมีนมฉุกเฉินแสดงว่าเจ้าเด็กนี่ต้องค้างแน่นอน เอานมมาใส่แล้วเอาไปกินกัน ป้อนอาหารน้อง ป้อนอาหารน้องก่อน เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ โอเค เราต้องพาน้องไปเปลี่ยนผ้า พาน้องไปเปลี่ยน ว้าว ที่นี่ก็เห็นแล้วก็คิดถึงอยู่นะ ฉันเห็นที่นี่แล้วคิดถึงจังเลย ง่วง เอามาทำเป็นน้ำยา นี่เรายังทำน้ำยาได้อยู่ด้วย เจ๋งจังเลย ทำน้ำยาได้ด้วย คือทุกคนจำห้องด้านบนนี้ได้ไหม เฮ้ย ปิดทำไมเหรอ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นมนุษย์หิมะบุกโลกแน่นอนเลยค่ะ แปลกๆ ฉันจะไม่มีทางให้บ้าอ้อมนาย เด็ดขาด ฉันจะทำการปรุงยา ใส่ไฟ ทำให้น้องเวียนหัว น้องเวียนหัวแล้วก็เวียน เห็นน้ำยาเปลี่ยนไปแฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราขอไปดูตัวตะกี้ก่อนมันคือตัวอะไร เอ้า หาย หยิบไก่งวง พิรุษนั่นน่ะ มีพิรุษไหม มาจากไหนเหรอเพื่อน นายมาจากไหน เดี๋ยวนะทุกคนตัดก่อน นี่เราก็มาถึงขั้นตอนทำอาหาร เราก็จะใส่เนื้อแอม อันนี้ของน้องนะ ปิด รออบ ทำอาหาร เปิดประตู อ้าวน้องหาย ประตูอยู่ไหนล่ะ น้องทำอะไรตรงนี้ล่ะน้อง น้องมาทำอะไรตรงนี้ ฉันมาไม่ใช่ตาแปลกนะ เย้ ว้าวกลับมาแล้วเจ้าหุ่นยนต์ เย้ หุ่นยนต์กลับมาแล้วแล้วเด็กหายเลย ของขวัญ เราไม่ได้คิดไปเอง นี่คือตัวที่เราปั้น และนี่คือ หิมะแผ่น ไม่ใช่เดินเข้ามา เจ้าหนู ทำอาหารอยู่ หุ่นยนต์อาจจะอยู่ห้องครัว วางของขวัญ โอ้สวัสดีเจ้าหุ่นยนต์ฉันคิดถึงจังเลย นายจำได้ไหม มามุกนี้ ใช้ได้เลยมุก เราไม่ได้คิดไปเองหรือทางมันไกลขึ้นขอตัดไปก่อนแล้วทุกคน โอ้โหตะกี้ฉากจัมป์สแกร์มาอย่างเยอะ หันหลังไม่ได้ละ ฉากคาซีนสวัสดีเจ้าเด็กหนู เหมือนกลัวปัง ออกมาอยู่ด้วยกันระเบิด ปัง ในด้านในมีอะไรไม่เห็นมี เด็กอันนี้ดื้อมากดื้อ เอาไก่งวงไปทอดกินดีกว่า เอาไก่งวงมากินดีกว่า ไม่วางไว้ตรง ว่าไงเจ้าหุ่นยนต์ เฮ้ย นั่งกิน อาหารกัน อะไร ทานอาหารเย็น ว้าว น่าอร่อยจังเลย โอ้ มันตลกเหรอ ให้ถามหน่อยมันตลกเหรอเจ้าเด็ก ทานอาหารเย็น ไม้ไหนคราวนี้จะเอาอะไรมา เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มัน ตัวจากนิทานเนี่ยนะ เฮ้ย ตัวจากนิทานนี่นะ ให้เรากินตัวจากนิทาน เหรอ เฮ้ย เกินไป อย่ากินนะ แมวบอก ฮะ ให้เราทานนม โอ้โห นิว เฮ้ยที่กี้มันเห็นคริสต์มาส นิว เฮ้ยนิว ทุกคน เฮ้ยกล่อมเราเป็นเด็กน้อยเลย เราได้ทำการให้ของขวัญเข้าไปนะครับทุกคน ประตูอะไรเปิดโอ้ ทุกคนตะกี้มี jump scare แต่ผมไม่ตกใจ โอเค ทุกคนพร้อม jump scare ยังหนึ่งสอง ผมจะวางของขวัญแล้วมันจะ jump scare เชื่อผมไหม วางละอ้าวไม่มี jump scare วัดเถอะ โอเคนี่คือรอบที่สองของวันคริสต์มาสนะ เฮ้ยเราไม่โดนดูด หมวกอีกาจะดูดเราลง โอเคบ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย